ลองมองเข้าไปในเส้นเลือดของเราสิครับ มันคือถนนที่วุ่นวายที่สุดในโลก เพราะมีรถบรรทุกสีแดงวิ่งกันเป็นล้านๆคัน ขอแนะนำให้รู้จักเม็ดเลือดแดงครับ เขาคือพนักงานส่งของดีเด่นประจำร่างกาย หน้าตาเหมือนโดนัทที่ไม่มีรู
รู้ไหมว่าในตัวเรามีเม็ดเลือดแดงเยอะมาก เยอะกว่าประชากรคนทั้งโลกรวมกันอีกนะ
พวกเขาเกิดจากโรงงานลับที่ซ่อนอยู่ในไขกระดูกของเรานี่เอง ผลิตออกมาใหม่ทุกวัน วันละหลายล้านตัวเลย ความแปลกคือก่อนจะมาทำงาน เขาจะยอมทิ้งนิวเคลียสหรือสมองของตัวเองไป เพื่อให้ตัวแบนๆและมีที่ว่างเยอะๆ เอาไว้เก็บโปรตีนวิเศษที่ชื่อฮีโมโกลบิน ซึ่งมีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบทำให้เลือดเราเป็นสีแดงนั่นเอง หน้าที่หลักคือการรับออกซิเจนจากปอด ใส่กระเป๋าเป้จนเต็ม พอได้รับออกซิเจน ตัวน้องจะแดงสดใสขึ้นมาทันที พี่เม็ดเลือดแดงตัวยืดหยุ่นมาก สามารถบีบตัวจนลีบเพื่อมุดผ่านเส้นเลือดฝอยเล็กจิ๋วไปส่งของได้ทุกซอกทุกมุม ส่งของครับ ออกซิเจนเหล่านี้จะถูกส่งให้เซลล์ต่างๆ เอาไปใช้เป็นพลังงาน ยิ่งเราขยับเยอะ ยิ่งต้องการเยอะ ขากลับก็ไม่กลับรถเปล่า เขาจะช่วยขนขยะคาร์บอนไดออกไซด์กลับมาด้วย ตัวเขาเลยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำๆหน่อย ถ้าอยากให้พี่เม็ดเลือดแดงแข็งแรง ต้องกินอาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะๆนะครับ เช่นตับ ผักโขม หรือเนื้อสัตว์ที่เม็ดเลือดแดงทำงานหนักมาก เขาจะมีอายุแค่ประมาณ 4 เดือนก่อนจะปลดเกษียณตัวเองเพื่อให้รุ่นใหม่มาทำงานแทน ขอบคุณนะเจ้าโดนัทสีแดงที่ช่วยเติมลมหายใจให้เซลล์ทุกเซลล์ของฉัน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า
สวัสดีครับ